สวัสดีค่ะ พบกันอีกนะคะโดยพระคุณของพระเจ้า ก็ยังอยู่ในหัวข้อพระวิญญาณบริสุทธิ์ค่ะ วันนี้ก็จะเป็นประสบการณ์ประสบการณ์ที่ได้รับ ประโยชน์จากการพูดภาษาแปลกๆเป็นส่วนตัว และก็จะกล่าวถึงว่าพระคัมภีร์สอนอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการพูดภาษาแปลกๆและก็ก่อนสิ่งอื่นใดมีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนนะคะ ขอพระเจ้าที่จะทรงนำ ในทุกถ้อยคำที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ ขอมอบไว้กับพระองค์ที่จะทรงนำทั้งผู้พูดและผู้ฟังที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ และทุกถ้อยคำนั้นจะไม่เป็นไปตาม ความคิดหรือจุดประสงค์ของมนุษย์ แต่เป็นการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อประโยชน์ของทั้งผู้พูดและผู้ฟังด้วย ขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ตามที่ได้เป็นพยานไปแล้วนะคะว่าดิฉันรับเชื่อพระเจ้าผ่านไปถึง สิบเอ็ด ปีถึงจะมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ อันที่จริงแล้ว ก็ไม่ต้องรอนานถึงขนาดนั้นนะคะ อาจจะเป็นได้ที่ ดิฉันรอนานขนาดนั้นก็เพราะว่า ไม่ได้รับการสอนแล้วก็ไม่รู้เรื่องนี้ ก็จึงไม่ได้แสวงหาแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ ดังเช่นเราจะเห็นตัวอย่างในพระธรรมกิจการ บางคนเมื่อใจเขาเชื่อเขาก็รับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว ยกตัวอย่างในคนที่ฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านอัครสาวกเปโตรใช่ไหมคะที่บ้านของนายร้อยโคลเนลิอัส เมื่อเขารับถ้อยคำของพระเจ้าด้วยความเชื่อ เขาก็มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันที นะคะ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ดิฉันอยากจะพูดถึงเกี่ยวกับประโยชน์ที่ดิฉันได้รับจากการมีประสบการณ์ที่ได้รับการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ารับบัพติศมาในพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ หรือบางคนอาจจะกล่าวว่ารับด้วยไฟรับการเจิมด้วยไฟอะไรก็แล้วแต่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวนั่นแหละที่เรามีประสบการณ์กับพระองค์ คุณจะเรียกอะไรก็ไม่ผิดตามพระวจนะของพระเจ้านะคะ ยกเว้นว่าพูดผิดเพี้ยนไปจากพระวจนะ ประโยชน์ที่ดิฉันได้รับจากการมีประสบการณ์พูดภาษาแปลกๆก็คือสิ่งแรกเลย ช่วยมากเรื่องการอธิษฐานทำให้เรามีความสัมพันธ์สนิทและใกล้ชิดกับพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ทุกครั้งเมื่อใช้ภาษาแปลกๆอธิษฐาน เกริ่นนำก่อนที่จะอธิษฐานเป็นภาษาไทย ทำให้มีความรู้สึกว่าพระเจ้าทรงอยู่ใกล้จริงๆ และสัมผัสถึงการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าแน่นอนทีเดียวกันที่เราพูดภาษาแปลกๆในการอธิษฐานไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ใช้ภาษาของเราเลย หลายต่อหลายครั้งเราจะใช้ตามพระวจนะของพระเจ้าที่สอนไว้คือบางทีการอธิษฐานโดยใช้ความคิดคือภาษาไทยของเราเองบางทีก็คิดไม่ได้คิดไม่ออกว่าจะอธิษฐานยังไงอธิษฐานเผื่อเรื่องอะไรแต่เมื่อเราเกริ่นนำโดยการอธิษฐานภาษาแปลกๆให้พระวิญญาณทรงนำ มีหลายอย่างที่พลั่งพลูเข้ามาที่จะให้เราอธิษฐานเผื่อและเป็นถ้อยคำที่อธิษฐานกับพระเจ้านะคะ นั่นคือประการแรกประการที่สองก็คือได้ยินเสียงของพระเจ้าคือมีประสบการณ์ในการได้ยินเสียงของพระเจ้าแต่ก่อนก็ ก็ยอมรับว่าไม่มีประสบการณ์นี้มาก่อนเลยแต่เมื่อมีประสบการณ์ในการพูดภาษาแปลกๆจึงทำให้มีประสบการณ์ได้ยินเสียงของพระเจ้า นะคะฉะนั้น ก็ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนซึ่งเราจะต้องเรียนและทำความเข้าใจ การที่ดิฉันพูดว่าได้ยินเสียงของพระเจ้าก็ไม่ได้หมายความว่าทึกทักเอาในสิ่งที่ดิฉันคิดและดิฉันรู้สึกเราต้องแยกให้ได้ว่าอะไรมาจากพระเจ้าอะไรมาจากตัวเราเองนะคะ สิ่งนั้นดิฉันอาจจะพูดประโยชน์ตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดนะคะต่อมาประการที่สามก็คือได้รับของประทานจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ตามพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองที่ได้กล่าวถึง ของประทานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งมีถึงเก้าอย่างด้วยกันซึ่งพระเจ้าทรงโปรดประทานให้เมื่อมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็คือได้ของประทานในการเผยพระวจนะและก็ภาษาแปลกๆที่แปลได้นะคะ ต่อมาประการที่สี่ก็คือ ทำให้การอธิษฐานได้รับการปลดปล่อยมากขึ้นค่ะ ปลดปล่อยในที่นี้เราต้องยอมรับว่าชีวิตคริสเตียนเราหรือแม้แต่การรับใช้พระเจ้า ถนนมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป นะมีทุกข์มีสุขมีเสียใจมีโศกเศร้ามีความเครียด นะมีความกดดันโดยเฉพาะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าในความเครียดความกดดันมีมากเลย หลายต่อหลายครั้งเมื่ออยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เมื่อใช้เวลากับพระเจ้า อธิษฐานภาษาแปลกๆขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่จะทรง ช่วยเหลือในสภาวะต่างๆที่เผชิญ พระองค์นำการปลดปล่อยมาถึง ชีวิตในช่วงเวลาสถานการณ์นั้นๆเราต้องเข้าใจนะไม่ได้หมายความว่าเมื่อเรามีทุกข์เราจะไม่ทุกข์แน่นอน เราทุกข์เราเป็นมนุษย์ที่มีความรู้สึกนึกคิด ในการสูญเสียเรามีความโศกเศร้าไหมแน่นอนดิฉันสูญเสียคุณพ่อคุณแม่ไปก็ยอมรับว่าโศกเศร้ามากๆเลย หลายต่อหลายครั้งที่ความโศกเศร้า ครอบคลุมจิตใจไม่รู้จะทำอย่างไร ก็ตัดสินใจอธิษฐานขอพระวิญญาณที่จะเข้ามาควบคุมในจิตใจแล้วก็ ประเล้าประโลมจิตใจแล้วก็ปลดปล่อยให้ออกสภาออกจากสภาวะอารมณ์โศกเศร้านี้ ก็จะเห็นถึงการทรงช่วยเหลือของพระองค์ทันทีทันใดในช่วงเวลาอธิษฐานนะคะไม่ใช่ค่อยเป็นค่อยไป และรวมไปถึงเกี่ยวกับชีวิตหลายๆอย่างที่เรามีปมในอดีตหรืออาจจะเรียกว่ารากขมขื่นก็ได้นะคะรากขมขื่นอาจจะอาจจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่เป็นเรื่องที่เราอาจจะให้อภัยยากแต่ปมในอดีตนั้นนะมีเยอะปมในวัยเด็กเกี่ยวกับการเลี้ยงดูที่ไม่ค่อยถูกต้องหรืออะไรหลายๆอย่างที่ถูกกระทำให้รู้สึกหวาดกลัวไม่มีความเชื่อมั่นในตนเองมีอะไรหลายอย่างและกลายมาเป็นนิสัยที่ไม่ถูกต้องเมื่อเรารับใช้พระเจ้า เมื่อใช้เวลากับพระเจ้าใช้เวลาในการอธิษฐานโดยพึ่งพาอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์ หลายต่อหลายครั้งพระองค์มาเปิดเผย ให้เห็นถึงความบาปและก็นิสัยบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่จะต้องรับการเปลี่ยนแปลงจากพระเจ้ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้รับจากการที่มีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์เข้ามาเปิดเผยมาสำแดงให้เห็นถึงความบาปในชีวิตหรือนิสัยที่ไม่ดีในชีวิตที่ต้องนำสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขและเป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าและในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ด้วย นะคะประการต่อมาก็คือทำให้ ประการที่ห้าทำให้มีเสรีภาพในการนมัสการ ดิฉันเป็นคนที่ขี้อายและก็ไม่กล้าแสดงออกไม่มีความเชื่อมั่นในตนเอง การนมัสการของดิฉันในอดีตก่อนที่จะมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้แต่จะอ้าปากร้องเพลงร้องเพลงอย่างเต็มปากเต็มคำก็ยังไม่กล้าเลย ไม่กล้าที่จะแสดงออกทางฝ่ายร่างกายเลย แต่เมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามาปลดปล่อย ทำให้ดิฉันเป็นคนที่มีเสรีภาพในการที่แสดงออกกล้าแสดงออกในการนมัสการพระเจ้าอย่างเต็มที่ นะได้รับการปลดปล่อยในเรื่องนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยที่เป็นคนเฉื่อยช้าเฉื่อยช้านะคะไม่ใช่ไม่ใช่เฉื่อยช้าเฉื่อยช้ามากๆเลย บางทีรู้สึกรำคาญตัวเองว่า ไม่ชอบตัวเองที่เป็นคนทำอะไรช้าแต่เมื่อมีประสบการณ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระองค์เข้ามาปลดปล่อยนิสัยนี้ให้ออกไป ก็ขอบคุณพระเจ้าก็ ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยก็คือไม่เหมือนเดิมเร็วขึ้นบางที ร่างกายการเคลื่อนไหวของอวัยวะในร่างกายบางทียังไปก่อนความคิดอีกซ้ำไปนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าประการต่อมาก็คือประการที่หกก็ คือประโยชน์ที่ได้รับก็คือปิดความคิดได้อ้อ ถ้าเราไม่สังเกตความคิดของเราคนที่ดำเนินชีวิตโดยการปล่อยความคิดอาจจะไม่รู้สึกเลยว่า ตัวเองปิดความคิดหรือเปิดความคิด ส่วนมากเราจะปล่อยความคิดใช่ไหมคะให้ไปตามสถานการณ์ตามที่ตาเรามองเห็นตามที่หูเราได้ยินแล้วก็ปล่อยแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกของเราก็คอยตอบสนองความคิดของเราจากสิ่งที่เราคิดตามที่ตาเรามองเห็นหูเราได้ยินอันตรายนะคะ ถ้าเรามองในสิ่งที่ไม่ดีเดี๋ยวก็คิดตามสิ่งที่ไม่ดีหูได้ยินสิ่งที่ไม่ดีอาจจะคิดตามสิ่งที่ไม่ดีนั่นเป็นสิ่งที่อันตรายพระคัมภีร์เตือนไว้ว่าชีวิตเริ่มต้นมาจากใจใจก็คือความคิด ฉะนั้นคริสเตียนไม่ควรจะปล่อยความคิดดิฉันเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องนี้มากเลยก็คือปิดความคิดไม่ได้ คนที่ฝึกใจนะคนที่ฝึกฝึกใจที่เข้มแข็งหนักแน่นมั่นคงได้คนเหล่านี้เขาจะปิดความคิดได้ ดิฉันชอบตัวอย่างของท่านนโปเลียนใช่ไหมคะซึ่งเป็นกษัตริย์ของ ฝรั่งเศสในอดีต เป็นบุคคลที่มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็ สามารถที่จะเปิดปิดความคิดได้ มีอยู่ครั้งหนึ่งที่ท่านไม่สบายเข้าโรงพยาบาลและท่านพูดถึงว่าท่านปิดความคิดได้ท่านหยุดได้ว่าจะคิดเรื่องนี้และหยุดไว้ไม่ต้องคิด แล้วก็ นายแพทย์เหล่านั้นก็พิสูจน์นะ บอกว่าเอาให้ท่านปิดความคิดได้ท่านหลับในเวลานี้เอาท่านสั่งใจท่านได้ว่าท่านจะหลับ แล้วสักแป๊บเดียวไม่กี่วินาทีหมอก็เห็นว่า ท่านหลับทันทีทันใดและเมื่อพิสูจน์ดูก็เห็นว่าท่านหลับจริงๆหลับสนิทเลยได้ยินเสียงโกรนออกมาเบาๆด้วย นั่นคือเป็นบุคคลที่ เก่งนะคะฉะนั้นเขาถึงบอกว่าคนที่ควบคุมจิตใจตนเองได้พระเยซูคริสต์ก็ตรัสเรื่องนี้ว่าถ้าเราควบคุมใจเราได้เราถึงจะเป็นสาวกของพระเยซูบังคับตัวเองได้ยากนะคะคนส่วนมากแม้แต่คริสเตียนเองก็ไม่สามารถบังคับใจตัวเองได้ภาษาทางพุทธศาสนาเขาถึงเรียกว่าคนที่เจริญเจริญสติไงคะถ้าภาษาคริสเตียนก็คือคนที่เติบโตในพระเจ้าจะเป็นคนที่ควบคุมบังคับ ตนเองได้ดิฉันก็ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็กำลังทำและพึ่งพาอาศัยพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่สิ่งที่พระวิญญาณทรงช่วยทำได้คือปิดความคิด เอ่อเป็นเหมือนใครเป็นเหมือนดิฉันบ้างเวลาตื่นมาตอนดึกเนี่ยโอ้โหพอสมองเปิดแล้วบวกกับความเงียบกลางคืนโอ้โหทีเนี้ยความคิดเรื่องงานเรื่องนู่นเรื่องนี่ลุมเข้ามาเลย ลุมเข้ามาในความคิดเลย ทีนี้ก็ทำให้นอนหลับยาก และก็หยุดความคิดนี่ยากด้วยแต่ขอบคุณพระเจ้า เป็นสิ่งที่อยากจะเป็นพยานและก็พูดตรงๆว่าเพิ่งจะค้นพบ สิ่งนี้ในปีนี้เองนะคะภายในไม่กี่เดือนนี้เองก็คือว่า เมื่อพูดภาษาแปลกๆปิดความคิดได้ฮาเลลูยา เดี๋ยวนี้ดิฉันปิดความคิดได้หยุดได้ด้วยการอธิษฐานภาษาแปลกๆในใจ <laughs> ไม่ใช่โพล่งออกมาเสียงดังๆเราสามารถอธิษฐานภาษาแปลกๆในใจได้แม้แต่บางทีเราคิดที่ในสิ่งที่ไม่ดีที่เราบางทีเราไม่ไม่ยอมปล่อยความคิดเดี๋ยวนี้ดิฉันพยายามไม่ปล่อยความคิดถ้าความคิดกำลังแวบไปหาสิ่งที่ไม่ดีก็จะรีบอธิษฐานภาษาแปลกๆแล้วก็จะหยุดได้ทันที และเชื่อไหมคะไม่เพียงแต่หยุดความคิดได้ แต่การอธิษฐานภาษาแปลกๆยังปรับอารมณ์ได้ทันทีทันใดนี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ที่พระเจ้าได้ทรงให้สิ่งนี้กับเราเพื่อเราจะใช้ในการดำเนินชีวิตความคิดนี่เป็นเรื่องยากมากที่จะควบคุม นะคะพระเจ้าของพระเจ้าจึงบอกว่าความคิดเนี่ยมันยากเกินที่จะควบคุมมันเกินมันกงเกินกว่าสิ่งอื่นใดนะคะควบคุมยากแต่ขอบคุณพระเจ้าการอธิษฐานภาษาแปลกๆควบคุมได้ฮาเลลูยา ต่อมา ประการที่เจ็ดก็คือ ทำให้มีชัยชนะต่อการทดลองอันนี้ดิฉันรับประกันด้วยตัวดิฉันเอง เราคงไม่ปฏิเสธว่าเราทุกคนมีจุดอ่อน เราคงไม่ปฏิเสธว่าเรายังมีแนวโน้มที่เมื่อเจอการทดลองที่เราจะทำบาปได้ง่ายดิฉันก็ไม่ใช่ทูตสวรรค์ดิฉันก็มีการทดลองที่จะเกิดขึ้นบางครั้งในชีวิตประจำวันแต่ขอบคุณพระเจ้าเดี๋ยวนี้เมื่อพูดภาษาแปลกๆในใจเพราะการทดลองหลายครั้งมันไม่ได้เกิดจากสายตาที่มองเห็นหรือหูได้ยินเสมอไปนะคะส่วนมากหลายต่อหลายครั้งมันจะเกิดตรงความคิด มันมาในทางความคิด ฉะนั้นขอบคุณพระเจ้าภาษาแปลกๆหยุดมันได้เมื่อความคิดมาอารมณ์ตามความรู้สึกตาม แต่เมื่อพูดภาษาแปลกๆอธิษฐานภาษาแปลกๆปุ๊บความคิดดับความคิดเปลี่ยนอารมณ์หยุด นะคะความรู้สึกหยุดและก็ อารมณ์และความรู้สึกก็เปลี่ยนไปทันทีทันใดเลย จากอารมณ์ความรู้สึกที่คล้อยตามความคิดที่นำสู่การทดลอง ก็หยุดแล้วก็ปรับเข้าสู่โหมดของพระเจ้า นี่เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ที่ดิฉันค้นพบส่วนตัวเองที่เมื่อใช้ ภาษาแปลกๆในการอธิษฐาน กับพระวิญญาณบริสุทธิ์อธิษฐานกับพระเจ้า ต่อมาในประการที่แปดซึ่งเป็นประการสุดท้ายนะคะที่ดิฉันจะพูดถึงก็คือ ทำให้เรามีสติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิต ประจำวัน นะการมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และการมีสติเป็นลักษณะชีวิตของคนที่โตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ คนที่มีสติสัมปชัญญะคือคนที่เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่แล้ว แต่ว่าต้องต้องต้องจำเริญขึ้นมากยิ่งขึ้น การมีสติสัมปชัญญะก็คือรู้ตัวตลอดว่ากำลังพูดอะไรกับใคร กำลังคิดอะไร กำลังทำอะไร รู้ตัวตลอด ส่วนมากเราจะมีคำพูด ที่มักจะพูดอยู่เสมอเมื่อทำผิด ไม่รู้ตัวใช่ไหมคะ อารมณ์ชั่ววูบ เผลอ พลั้ง พลาดไป ฉะนั้นถ้าเราอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอดเวลา จะทำให้เราเป็นคนที่มีสติในการใช้ชีวิตคือสติสัมปชัญญะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า จงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา โอ้ ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ตอนแรกๆก็ไม่เข้าใจว่า ขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทุกเวลาได้อย่างไร เราจะอธิษฐานทุกเวลาได้อย่างไร แต่เมื่อมีประสบการณ์ในการพูดภาษาแปลกอธิษฐานทุกเวลาได้เลย เมื่อเราเรามีความต้องการตลอด เรามีความปรารถนาตลอด ที่ขอพระเจ้าช่วย เช่นขอพระเจ้าช่วยในเรื่องจิตใจ บางทีก็เกิดความทุกข์ เกิดความเหงา เกิดความ รู้สึกไม่ค่อยดีขึ้นมา หรือสภาวะด้านจิตใจ สภาวะด้านร่างกาย สภาวะในด้านจิตวิญญาณ มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นเราควรอธิษฐาน ขอโดยพระวิญญาณ อธิษฐานในใจ พูดภาษาพระวิญญาณ ยูดาห์ข้อยี่สิบได้กล่าวไว้ว่า จงอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์คงไม่แปรไปเป็นอย่างอื่นนอกเสียจากว่าอธิษฐาน ภาษาแปลกๆ เพราะการอธิษฐานภาษาแปลกๆเป็นการสื่อ กับพระเจ้าโดยตรง เป็นการอธิษฐานกับพระเจ้าโดยตรง โรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกในประโยคหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า พระวิญญาณทรงช่วยขอแทนเรา คือในสภาวะบางสภาวะในชีวิตของเราก็เจอความกดดันเจอปัญหาเจอความทุกข์ที่ ไม่รู้จะอธิษฐาน เป็น คำออกมาอย่างไร ไม่รู้จะระบายอย่างไร เคยอยู่ในสถานการณ์นี้ไม่รู้จะระบายอย่างไร ไม่รู้จะขออย่างไร ไม่รู้จะบอกกับพระเจ้ายังไงดี เรียงลำดับคำพูดไม่ได้ แต่ ในเวลานั้นถ้า เรายอมเปิดปากที่จะ สื่อกับพระเจ้าโดยใช้ภาษาแปลกๆ พระวิญญาณจะเข้ามาในใจ และก็อธิษฐานขอแทนเรา เอเมน นี่คือสิ่งที่อัศจรรย์ที่พระเจ้า ได้ได้ทรงโปรดรักเราทั้งหลายมากเลย ก่อนที่พระเยซูคริสต์จะจากโลกนี้ไป พระองค์ทรงห่วงใยสาวกและห่วงใยผู้เชื่อว่าเขาไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยลำพังกำลังความสามารถของเขาได้ ถ้าปราศจากผู้ช่วย ขนาดเมื่อพระเยซูอยู่กับเขา พระองค์ก็ไม่สามารถอยู่กับเขาได้ทุกๆที่ที่เขาอยู่ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าที่เมื่อพระเยซูไปแล้วพระองค์ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาพระองค์ทรงอยู่กับเราทุกๆที่ทุกๆสถานการณ์ทุกเวลา และพระนามของพระองค์อีกพระนามหนึ่งคือพระผู้ช่วยฮาเลลูยา เรามีพระผู้ช่วยในชีวิตของเราตลอดที่จะทรงช่วยเรา ทุกเรื่องในการใช้ชีวิตในโลกนี้ทุกปัญหา ทุกสถานการณ์ องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่กับเราจะทรงนำเราจะทรงสอนเราจะทรงช่วยเราจะทรงหนุนน้ำใจเราจะทรงนำเรา เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ไม่จำกัดด้วย พระองค์ทรงเปี่ยมไปด้วยฤทธานุภาพความบริสุทธิ์พระสิริ และพลังอำนาจมหาศาลอยู่กับพระองค์พร้อมอยู่เสมอสำหรับเราทั้งหลาย ที่ยอมรับให้พระองค์เข้ามามีส่วน ในการดำเนินชีวิต นี่คือประโยชน์ที่ดิฉันได้รับจากการ มีประสบการณ์ในการพูดภาษาแปลกๆและใช้ภาษาแปลกๆในชีวิตที่ดำเนินกับพระเจ้าค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้า หวังว่า ผู้ฟังคงจะเห็นประโยชน์ของภาษาแปลกๆในด้านดีมากยิ่งขึ้น นะคะ คราวหน้าดิฉันจะพูดถึงหัวข้อที่ว่าอาจารย์เปาโลสอนอย่างไรเกี่ยวกับ ภาษาแปลกๆนะหลายคนต่อต้านแล้วก็คิดว่าและก็ไม่ได้ค้นคว้าในพระวจนะของพระเจ้าว่า พระวจนะสอนอย่างไรไม่ใช่ทุกอย่างที่เป็นปัญหาที่มนุษย์ทำให้เป็นปัญหาและเราจะปฏิเสธแท้ที่จริงของประทานทุกอย่างที่มาจากพระเจ้ามนุษย์ทำให้เป็นปัญหาหมดละค่ะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องภาษาแปลกๆเท่านั้นฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวแม้แต่เราจะรับเชื่อในพระเยซูคริสต์ก็ยังมีปัญหาเลยเกิดความแตกแยกในครอบครัว ฉะนั้นพระเยซูจึงตรัสว่า พระองค์ไม่ได้นำสันติภาพมาพระองค์ทรงนำดาบมาไงฉะนั้นเมื่อมีการรับเชื่อพระเจ้าเกิดขึ้นในครอบครัวบางคนก็เกิดการแตกแยกร้าวฉานในความสัมพันธ์นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่ เราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์เราไม่กลัวปัญหาเพราะพระเจ้าทรงอยู่กับเรา ปัญหาพระองค์จะทรงเปลี่ยนให้เป็นพระพรในชีวิตของเรานะคะขอบพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ